เอาเด้อผู้นั้นละพอเอาเด้อผู้นั้นละแม่มาอ่อนซ้อนไล่แถบพ่อคนงามคือเพิ่นเจ้าคู่แก้มเพิ่นเวินกกข้าเขินสินบางบางเห็นหน้านางแล้วอยู่บ่ได้หัวใจอายคิดบ่เศร้า เขาขึ้นเล่าสิพ่อให้แม่ไปขอส่งมาพ่อให้เป็นฟังเป็นฟ้าแก้วแหวนเงินต่างที่หามาพร้อมแต่งเดินน้องสาวเด้อ
อายเอ้ยปากมันหวานกะละแม่นจังอายใช่เอ้ยยันแต่มาว่าคำว่าคุยอยู่ฝ่าแต่ใจนั้นญาติบ่จริงเห็นผู้หญิงคือน้องอยากไปปลอมที่ละน้ออายว่าคันแม่นว่าสนาสองคนเฮาได้ห่วมสร้าง
เอ๊ะ
ทางน้องบ่ว่าหยัง ได้ เด้อญาติเห็นผู้หญิงเป็นของง่ายญาติบ่ใจไว้บ่แท้แค่ญาติบ่ดูแล ให้สมหน้าสมตา ไอ้เอ้
ว่าจะได้ครับ
ยรับปากน้องได้บอกแค่น้องอยากขอให้อายนั้นฮักจริง
ได้ครับ โอ้น้อโอ้ว่าสาวคนไทยว่าใจไอ้สีห้องยกให้น้องคนเดียวบอกเกี่ยวน้ำผู้ใดให้เสียใจ อายเลยเศร้าเอ้ยอย่าคิดน้อยใจนี่มันเกินร้อยย้อนหากเจ้าคนงามเดินน้องสาว เฮ้ ฮิฮิฮิ
อายเอ้ยปากมันหวานกะละแม่นจังอายใช่เอ้ยยันแต่มาว่าคำบอกคุยอยู่ฝ่าแต่ใจนั้นญาติบ่จริงเห็นผู้หญิงคือน้องอยากมาให้ปลอมที่ละน้ออายว่าคันแม่นว่าสนาสองคนเฮาได้ห่วมสร้างทางน้องบ่ว่าหยังได้ เด้อญาติเห็นผู้หญิงเป็นของง่ายญาติบ่ใจไว้บ่แท้แค่ญาติบ่ดูแล
เยอะไหม
ให้สมหน้าสมตา ไอ้เอ้
ไอเอ้
ยรับปากน้องได้บอกแค่น้องอยากขอให้อายนั้นฮักจริงเสียงก็ไหลไหล
ยรับปากน้องได้บ่ โอ้นอโอ้ว่าสาวเฮ้ยคนไทยอะหัวใจละก็ที่ห้อง อ๋อคนเดียวบ่เกี่ยวน้ำผู้ใดให้เสียใจไอเลยสาวเอ้ยอย่าคิดน้อยใจนี่มันเกินร้อยย้อนหากเจ้าคนงามเด้อน้องสาว ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากแฟนๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณหลายๆกันแล้วกันครับผมช่วงนี้มวนกันต่อนะครับกับการแสดงชุดต่อไป
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ
ฮะ
พี่น้องมีคนข้อเข็ด คอยประไดยิงเด้อคอยข้อเข็ดบาย
ข้อ ข้อตอนหมก
ข้อตกหมอน
เขาตกหมอนครับพี่น้องโอ้ปวด
โอ้ย
ผมก็บ่ลง
ให้บีบเอ็นไทยมาเนาะค่ะ
เอาใดเป่า
ไม่ใช่ไฟกับบีบเอ็นเป็นอยู่ด้วยค่ะ
เอาไม่ใช่มันเป็นจังไหนมาจังไหนครับบัดนี้
อันยายหวัดดีจ้า
สวัสดีครับ
ยาย
คันเอิญคันเอิญพี่มันเป็นหยัง
ยายบัดดีจ้ะ
อุ้ย
ย้ายพนาพี่สันตัว อันพี่
ผู้ใดเรียกยายตกนรกปล่อยเป็ดเจ็ดสิบภพแปดสิบชาติ
เอา
อันป้าหวัดดีจ้า
โอ้ยเออนี่ล่ะค่อยเอิ้นถือก
ป้า
แหงแหงยานออกมาประทันอยู่
เอากับ ป้า มามีป้าจักคน
เป็นยังไงมีแต่ยัง
เอาคือบางสัตว์
มีตาย่ายเบิดนี่สามคน
โอ้
เท่าจนเจ้า
ย่ายไฟย่ายสาย่ายจง เอาไม่ย่ายจงมาเป็นออกไปกับพ่อย่ายพรตะด่วนแล้วนะวะ
คนละจงอันนั้นจงเสียบโคน
โอ้ตี โอ้ยดอกข่อยก็ว่าอยู่ดอกเว้ย
อันนี้จงอ่างข้างจอดแจ้ง
ที่ไปใส่มาใส่ก็อีแม่
อันใหญ่ว่าจังสี่แม่ล่ะ
โอ้ยอย่าไปเอี้ย
โอ้ย
อันคือคือใหญ่เนี่ย
เถอะ
เดี๋ยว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 
ติดตามเอ็นไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ฮะ
แม่
จ๋า
ยังสิพยายามดันอยู่เนาะมันบ่ได้หรอนี่เดี๋ยวนี้แม่
มันมันไกลมาแล้วติบอด
ว่ากันว่าย่ายบ่ได้สิดันคือว่าใบใหญ่อยู่แม่
เออ
คือสะออนติดตามเอ็นไว้มาโดนแล้วมื่อนี้เฮ็ด
ครับ ขอบคุณครับ
เออขอบคุณค่ะ
เฮ็ดซ่องผมเป้ยเลยป้าจงอ่างเฝ้าพากูออกไปเนี่ยซ่องผมนี่มาคือกูเถอะบาสันดอก
ยาย
โอ้ย
อันนี้ทรงผมมันใบกันซะ
ยังก็ล่ะ
คือเป็นตาหากเฮ็ดเจิ้นเทินจุดแต่ผมซ่องนี่
วางสัตว์ เออคืออีหลีล่ะหนู
สร้างผมมา
สันเด
เขาไม่เรียกใบกันซ่าตัวลูก
ใบยังจ้ะ
เขาเรียกพลังใบ
โอ้พลังใบ
โอ้พลังใบเอาสิพากันไปใส่ก่อนนี่
พลัง
ว่าจะพักกันไปเอาเงินเดือนผู้เฒ่า
เงินเดือนผู้เฒ่าตอนนี้มันจักบาทละครับ
อุ้ย
ห่วย
ตอนนี้คอยฮอกก็ได้คอยฮอกก็หกจีบก็ได้หกร้อย
แพ้กูยี่นี่
เจ้าได้เท่าไหร่
ไม่เจ็ดเจ็ดร้อยกว่าแล้ว
เจ็ดร้อย
ฮะเจ็ดร้อยก้อยกับมาเจ็ดสิบติสัน
เอาบ่แจ้งยี่หลีบ่ได้เด้อค่ะ
อาทีโท
ไม่ใช่โจงเดี๋ยวเจ้าได้เท่าไหร่
สามร้อยห้าสิบ
เอา
เอาสามสิบเขาว่าท่านใดดอกเงินเดือนนั่นน่ะ
จะได้หน่อยก็
เอาได้แล้วก็ได้หกร้อยขึ้นมาหนึ่งละแต่ว่าสองร้อยห้าสิบหนึ่งให้ผู้ชายก่อนก็เลยบอกกัน
อืม สิพากันไปเอาเงินเดือนผู้เฒ่า
จ้
เมียนกับ
โอ้พอ
า
โอ
เดี๋ยว
ดีสวนมาพอดี้เนาะ
ยักแป้ว
ครับ
ส่งมันคือบอแมทกับเสือ
ว่าแม้แต่ในกระสีดำนี่ดิพอดีกัน
เออ
อ่ะมันบอมีส่งที่ไล่เดียวกันกับเสือ
มีอยู่เมแต่งหาบ่เห็น
เฮ็ดจังสี่ก็ได้ยาย
เฮ็ดจังไหน
นาน
หัน
โอ้ยนอกกูอ่อนซ่อนดิ
เฮ็ดจังซี่ก็น่ารักนี่
น่ารัก
เฮ็ดจังซี่ก็น่ารักไปอีกแบบเอาเดี๋ยว
ว้าย
อัน อันนั้นเจ้าเฝ้าเหตุ
บ่แม่นบ่เจ้าเบิ่งมันจบนี่เดี๋ยวนี้
อยาก เฮ็ดจังไหน
เฮ็ดจังซี่ก็น่ารักไปอีกแบบสวยจังเลยครับ
อ๋อ
นี่แหม่
แล้วไป
โอ้ยผู้เจ้ากระไดเนาะคิดเป็นทั่วทีมทั่วแดนให้
คอยละขึ้นไปไกลโพด
ป้าหนู เขาอยู่น้ำชุมชนผู้เฒ่าได้ตีนกาเขาสิขึ้น
เอา
เอาเนี่ย
ให้เพิ่นคุยกันเอาซะมันมาไปละบักกันไปไล่สดน้ำสาวอ่อยกับบ้าวบ่อยอยู่กันซี่แยก
แม่เร็ว
มาแล้วติ
เอาบ่ บ่แม่นมาหรอติค่ะ
เออไปไปกินอันซุกี้กับเอิญเฮาจากเม็ดแม่หัวหน้า
มันบ่เอิ้นดอกมันได้เพื่อนฝูงไม่แล้ว
โอ้
อู้จะได้จะไปสดเอาสดเอา
แม่นบักแพกมันดังคักเราได้คู่มือนี่ยอดไล่นี่สองสามหมื่นผู้ดิ
ว่าบ่ได้เด้
นี่อีสานี่กระดังคือกันนี่
ดังจังไหน
ฮะ
ดังจังใด
ดังไฟหนึ่งเขาอะไร
อ๋อ
ว่าซ้ำนี่กะเรียนเนาะ
ปาด
ไปก่อนเด้อจ้ายาย
จ้าจ้าเบิ้งดีๆลูกหลาเบิ้งเบิ้งผู้บ่าวดีๆด้วยล่ะบ้างข้างสักขาด้วยล่ะ
จ้าไปโลด
นั่นมึงจะไปต่อยขึ้นมาอีกแล้ว
โอ้ยอายอายอาย อายเปล่า
ป้าจะได้จะพากันใส่สูทฟ้าคึมไม่แท้
โอ้ยเร็วๆเนี่ยถอดไปข้างเป้า
เอาอิหยังจุดฟ้าคึม
โอ้ยนั่นแหละอาตาดอยู่กับสภาพฝน
ปฐมปฐม